มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Fortuner เป็นระบบ keyless หรือ Smart Key นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวกลัวหายนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องตกใจนะครับ เรื่องกุญแจเพียงโทรหาเรานะครับ วิ่งมาบริการถึงที่โปรแกรมดอกแท้ศูนย์นะครับของ Fortuner ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะส่งมอบทุกครั้งเราก็มีการทดสอบนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจนะครับ นี่ของเดิม original นะครับ กดได้อยู่แล้วเราจะวางไกลๆเพื่อเป็นการไม่กวนกันนะครับ มาของเราเนี่ยครับให้ดูดอกเลยนี่ครับโลโก้ Fortuner ชัดเจนนะครับ สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยมาทดสอบ ล็อก ปลดล็อกโอเคมากุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับ ทดสอบตัว keyless กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ กดปุ่มนี้ ปลดล็อกไปเรียบร้อยดูกระจกพับนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ เวลาจะเข้ากดอีกทีนึง นะครับ ดึงออกเลย อีกทีนึงนะครับ แตะ keyless ปึ๊บกุญแจอยู่ใกล้ตัว มาแล้วนะครับ กระจกพับดึงไม่ออกแล้วมาแตะอีกทีนึง เข้าไปได้เลยนะครับ รุ่นใหม่ก็อย่างนี้ครับ สะดวกสบายนะครับ แต่อย่าให้หายนะครับค่าใช้จ่ายสูง มีดอกเดียวทำเก็บเพิ่มไว้นะครับ มา ทดสอบสตาร์ทตัวนี้ค่อนข้างแต่งเต็มนะครับ Kevlar เต็มลำเลยนี่นะครับพวงมาลัยก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หุ้มใหม่สวยงามนะครับ มา ดูตำแหน่งเกียร์ P เหยียบเบรกเข้าไป IG on เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนสำหรับการโปรแกรมดอกเพิ่ม ของเรานะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์ในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Fortuner เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ประสบพบเจอเรื่องกุญแจดอกเดียวนะครับ ควรแนะนำทำเก็บเพิ่มไว้นะครับ ท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับสำหรับการหายหมดนะครับ มีเบอร์นี้เลยมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินหน้าตาแบบนี้นะครับ สโลแกนหน้าไม่งอรอไม่นานบริการด้วยใจวิ่งไปทุกที่ถ้าลูกค้าโอเคกับเราขอบคุณครับ